คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สันดังเฮกลับมาพบกับ Fortuna Channel นะคะอยู่ฟ้า PJ88 กับทุนมือนี้108นะจ๊ะทุกคน101นั่นแหละตีว่า101นะจ๊ะโอเคจ้าวันนี้ก็จะมาเล่นโรมาเช่นเดิมตัด bet ก่อนเลยที่6ดอกแรกโลมาเริ่มมาแล้วอะไรตกต่อไหมจ๊ะโอ้โหรอคอยยังมีความหวังวายมาแต่แม่งไม่ตกอะไรเลยอะไรวะเนี่ยแม่ มาแล้ววายดอกนี้และโลจัดไปชุดใหญ่ไปกับพริบดอกนี้72ท่านผู้ชม bet ที่6เท่านั้นเหลือจะเชื่อนะสุดจะเชื่อ big win แตกโอ้โห รอบที่2ของเราเองท่านผู้ชม พอมีลุ้นแหละพอมีลุ้นบ้างแหละ อุ้ยมา172ก็อัพทุนขึ้นมาและตัด bet ที่6กันต่อไปโลดอกนี้ฟันกระจายกระจุยกระจายกระจูกระจี้โอ้โห แจกกันแตกแน่และสวยแม่สวยจัดไปดีครับ ก็จะบอกเลยนะว่าโรมาก็แบบ bet เป็นที่7ก่อนโรมานี่ก็ มันมีแบบหน้าหลายมากเลยนะท่านผู้ชมก็ฟัน ต้อง3 combo ถึงจะเท่าทุนถึงกำไรจะมานะท่านผู้ชมแตก bet ไปที่2ถ้าแบบว่าเขาไม่ได้แตกไม่ได้ฟันแผงใหญ่จริงๆนะอันนี้ยังรับมาเท่าทุน combo แรกนะแต่ฟันแม่งไปครึ่งแผงนะท่านผู้ชม 13.5 แล้วทีนี้โอ้โหแจกกันมาโบนัสฟันไป1ตัวรับทรัพย์รับโชคกับอะไรต่อโอ้โหพี่จ๋าเอาให้ปังปังหน่อยพี่ชายยังไงครับเนี่ยวายมาโอ้โห ตัวโรมาน่าจะมาเองวายดอกนี้สะดุ้งไป2ตัวเอ้ยแล้วจัดต่อนี้โอ้โหเอาหน่อยจัดไปชุดใหญ่ไฟกับพริบกับวายกับเจกันท่านผู้ชมโอ้โหทุนก็ลดลงแล้วเห็นไหมท่านผู้ชมอะไรที่มันรีบร้อนก็ไม่ดีนะ bet ไปที่15แล้วนะจ๊ะ ฟันดอกนี้ยังได้รับมา15ท่านผู้ชมและแล้วก็ไปกันต่อที่15คงไม่เกินนี้แล้วนะจ๊ะฟอร์จูน่าเล่นแบบ safe ป่านี้ จัดต่อกันเลยเด้อสู่เด้อเอาให้รู้เรื่องกับเบื้องแตกกันไปข้างหนึ่งโอ้โห โลไม่แตกวะมาแล้วนะจ๊ะตัวนี้เป็นแจกันและแล้วกับโลดอกนี้อูสวยหวาน165อู้จัดมา155บวกรอบแรกเป็นอีก15เป็น165 big win แตกแล้วแม่จ๋าโอ้โหรู้เรื่องหวานเจี๊ยบบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ189เด้อสู่เด้อทุนก็อัพมาแล้วนะก็จะพักก็จะพอไว้ที่ตรงนี้นะสู่เพราะว่าอ้าวมือลั่นนะผู้ชมมือลั่นก็ต้องไปต่ออีกนิดหน่อยดีครับรับมา5เบามากเบาเบามากๆเลย ต่ออีกจากน้อยเด้อสิงโตมันยังเข้าเนาะ ยังไงสู่บางทีก็มือลั่นไปเองแล้วก็มันก็อาจจะเกิดผลดีแบบนี้ถ้ายังไงก็ ถ้ามือไม่ลั่นนี่ก็อาจจะหยุดไว้ที่ตรงนั้นนะท่านผู้ชม โอเคอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ฟ้าจืนด้วยนะจ๊ะ